สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับพี่เจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้สามคู่หน้ากล้องจับไปก่อนแล้วก็ย้ำว่าคืนนี้เจอกันในไลฟ์ของเราตอนหนึ่งทุ่มนะครับวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศช่วงนี้ก็ติดตามทาง YouTube สับขาหลอกไปก่อนนะครับเดี๋ยว TikTok จะแจ้งอีกทีแต่ว่าถ้าอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับก็ แอท เจ ดี สามสาม รับรองไม่พลาดทุกไลฟ์ของเรานะครับเอาสามคู่หน้ากล้องพี่เจษจัดให้ก่อนนะครับไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งก่อนครับลาลีกาสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริดอันดับสามเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรียแอตมาดริดห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะราโยบายกาโน สองหนึ่ง นะครับเดียโก้ซิเมโอเน่ทำทีมได้กำลังมั่นใจครับโตมาเลอมาโกเก้มาโกสยอเรนเต้คู่หน้าเป็นกริสมันกับโมราต้าเจอกับอัลเมเรียสามสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง นะครับสามแนวรุกมีลากี้รามาซานีเลโอบัปติสเตาและหลุยส์ซัวเรสนะครับเกมแรกเจอกันอัลเมเรียเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมแอตมาดริดเป็นต่อแน่พี่เจตดูแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับทีมตราหมีชนะมาห้าเกมติดผลงานช่วงหลังติดลมบนนะครับประตูแรกมาไวไหลแน่เชียร์แอตมาดริดจะการันตีสองลูกนะครับ คู่ต่อมาไปที่สี่ทุ่มครึ่งครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีกันหน่อยครับอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับโบคุมอูนิโอนห้าสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่งสอง นะครับแกนหลักรามี่เดเคดีราคู่หน้าเป็นเชนันโดเบเกอร์กับเควินเบเรนนะครับ เจอกับโบคุมยี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับสตุตการ์ดไป สองสาม ครับทาคุมะอาซาโนะฟิลิปฟอสเตอร์กับฟิลิปฮอปมันนะครับเป็นสามแนวรุกเกมแรกโบคุมเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมอูดิโอนเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆอูดิโอนแม้ว่าจะแพ้ดอร์ทมุนด์มาแต่ว่าต้องพยายามรักษา top four ครับผลงานในบ้านการันตีนะครับสิบสามนัดชนะเก้าเสมอสี่ไม่แพ้ใครผมว่าโบคุมแม้ว่าช่วงหลังจะเหนียวแน่นแต่ว่าเกมนี้ไม่น่าต้านอยู่ครับอูดิโอนจะจัดการได้เปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์อูดิโอนเบอร์ลินครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูเซเรียอาอิตาลีนะครับโรม่าเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่โรม่าห้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดลงเล่นยูโรปาลีกบุกแพ้เฟยนูร์ดมา ศูนย์หนึ่ง คืนวันนี้น้ำมูหมดสิทธิ์ใช้งานปาโลดิบาล่ากับทามิอับราฮัมที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นแดนกลางจะเป็นคริสตันเดไวนาดุมนะครับนารุกเอลชาลาวีเปเยกรินีข้างหน้าเป็นอันเดียเบลอตติเจอกับอูดิเนเซ่สามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมอนซ่า สองสอง นะครับปัญหาคือเกราดเดลเฟลเจ็บถือว่าเกมรุกหายไปเยอะนะครับแดนกลางจะเป็นวอลเลสแนวรุกมีโรเบโตเปเรราหน้าเป้าเป็นเบโต้นะครับเกมแรกเจอกันอูดิเปิดบ้านถล่มมา สี่ศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมโรม่าเป็นต่อแน่ครับแม้ว่าโรม่าจะพักน้อยกว่าเพิ่งเล่นเมื่อวันพฤหัสแต่ว่าพี่เจนมองว่ายังไงก็ตามชั่วโมงนี้ถ้างับผลงานในลีกโรม่ามาดีมากๆนะครับโดยเฉพาะกับการเล่นในกรุงโรมครับเกมแบบนี้มีโอกาสสูงจะเอาคืนนะครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูสรุปสามทีมเจ้าถิ่นหมดเลยนะครับหน้ากล้องแอตมาดริดอูนิโอนเบอร์ลินและโรม่านะครับย้ำว่าคืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศนะครับจะ preview เกมเวสต์แฮมอาร์เซนอลฟอเรสต์แมนยูด้วยนะครับรวมไปถึงลีกอื่นๆก็ถ้าอยากรู้ว่าข่าวมูลข่าวสารเป็นยังไงก็ไปที่ ไลน์ แอท เจ ดี สามสิบสาม นะครับคืนนี้เจอกันที่ แอท เจ ดี สามสาม แล้วก็ YouTube ของสับขาหลอกนะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ